ไอ้โบไอ้โบจัดเต็ม แต่พอทำงานเป็นไงป่วย
เออว่ะเออใช่ว่ะ
พอทำงานปุ๊บไม่บาย เข้ามันรอไป
พี่เบิร์ดทำไมฟันหลอไอ้ฟันเหยินจังวะ
ไอ้โบ
มีท่ามีท่าที่พวกกระเทยมันเต้นเอาไว้
ไอ้โบ เฮ้ยอย่าลืมนะตะปองเฮ้ย
เคยตอนนั้น เยอะนะ
โอ้ยกูเหนื่อยกับลูกกูมากเลย
ใครฉี่ไว้มั่งอ่ะ
นึกเลยว่าสิ่งที่จะทำให้ active ได้ขนาดนี้
ทำไมพวกมันเหม็นตอนนี้ทำไมตอนเช้าไม่เห็นมีล่ะ
มันร้อน
ลมมันขึ้นพอดีมาทางนี้
ไอดินมันขึ้น
แต่ความเออใช่ความร้อน
กลิ่นควาย
กลิ่นซก
เออ
รอท่อนฮุกอยู่ หน้าเหมือนฮิวโก้เลยฟันเหมือนกัน
ไอโบไอ ไอโบ
ฮิปโก้เหรอ
ไอโบกู เออ
นางเอกแม่งรอเข้าฉากมาก
ไอ้ตลกมากนะ
ดีเหรอพี่
โคตรน่าขำมาก
ดีเหรอ ดีเคยนกันเหรอ
ฮะ
เคยนกัน
เล่นกันทุกงานอ่ะ
ไอ้ยักษ์โคตรขำเลย คนรถไฟมางานเข้าดูแล้วเนี่ย ลมทีละมึงเอ้ย
หน้าแห
หน้าแหกเลย
ดีกว่านี่ว่ะ
ยูทูบมาไอเพลงนั้นเพลงอะไรนะ
ไอ้นี่ก็ไม่เลิก
อันนั้นเพลงอะไรนะ
จบเมื่อไหร่จะเลิก
จี มันเป็น